นี่เราอยู่กันที่บริเวณป้อมท่าคั่นครับ ป้อม พระราชวัง ทางทิศ ตะวันออกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นู่นทางเหนือครับ ป้อมนี้ติดกับ วัดธรรมิกราช วัดธรรมิกราช ป้อมไม่มี โครงให้เห็นแล้ว แต่ยังมีแบบ มีฐานอยู่ครับก็ยังไม่ได้ขุดสำรวจ ก็น่าจะเป็นช่วงนี้ครับ ก็เป็นป้อมท่าคั่นเนี่ยช่วงเนี้ย อันนี้จะเป็นประตูช้างเผือกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ มันจะมีประตูช้างเผือกกับประตู เจ้าปราบอยู่ตรงนี้ครับ